โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเพชร ประเภทการศึกษาขนาดกลาง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเพื่อรองรับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านขุนศรี ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลบุพราหมณ์ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง โรงเรียนบ้านขุนศรี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ระดับการศึกษาปฐมวัย จำนวน สามสิบเก้า คน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน บริหารงานโดยนางนิตภาบุญเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนศรี โรงเรียนบ้านขุนศรีได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านขุนศรีดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้อง ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมทั้งหมด หก ห้อง ผลการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวอยู่ในระดับดีเด่นจำนวน หก ห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย มีการประกวดผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน มีการประกาศผลและมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวดีเด่น หน้าเสาธงของทุกๆเดือน โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ ดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบายและติดประกาศสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการติดป้ายตามจุดต่างๆ สี่ สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมครูแดงในโรงเรียน และการบูรณาการเรียนการสอน วิชาสุขศึกษาเกี่ยวกับยาเสพติด ห้า ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โครงการหนูน้อยวัยใสห่างไกลยาเสพติด เป็นต้น หก การดูแลช่วยเหลือไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างใกล้ชิด โดยมีกิจกรรมชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ คอยสอดส่องดูแลปัญหายาเสพติด กิจกรรมต่างๆ ที่นักเรียนสนใจ เช่น การเล่นกีฬา การปลูกผัก เจ็ด การทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนในโอกาสต่างๆ เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียน ครูประจำชั้น นักเรียน ผู้ปกครอง และร้านค้าจะไม่ขายบุหรี่ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โรงเรียนจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เช่น กิจกรรมค่ายพลเมืองดี มีคุณธรรม กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ผลิตน้ำยาล้างจาน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมนิทรรศการวิชาการ เขตคุณภาพนาดีสอง กิจกรรมโครงการศิลปะ ดนตรีและกีฬา กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา หนึ่ง โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยเก็บข้อมูลจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง จากการคัดกรองจำแนกได้เป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า ปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนบ้านขุนศรีปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม โรงเรียนมีการรายงานสภาพการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาผ่านระบบคาทัสทุกภาคเรียน และรายงานผลการสำรวจการใช้สารเสพติดให้หน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านขุนศรีดำเนินกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้แก่กิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษา แนะนำปัญหาพฤติกรรม มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ และจัดกิจกรรมบำบัดโดยให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมประชุมครู กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา อีกทั้งยังมีนโยบายบำบัดรักษาและส่งต่อนักเรียนในกลุ่มเสี่ยง โดยดำเนินการจัดกิจกรรมตามลำดับขั้นตอน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การสร้างเครือข่าย มีการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานอื่น ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านขุนศรี สถานีตำรวจภูธรบางขอนแดง เป็นต้น มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านขุนศรีดำเนินกิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้แก่ กิจกรรมครูแด กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต นอกจากนี้ โรงเรียนมีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และช่องทางออนไลน์ เพื่อรับร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เป็นต้น โรงเรียนมีการจัดตั้งชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด เพื่อสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา มีการทำกิจกรรมต่างๆ พร้อมทั้งสรุปผลการจัดกิจกรรม และรายงานผลการป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนกำหนดให้สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อยู่ในแผนการดำเนินงานประจำปี และมีนโยบายเกี่ยวกับสถานศึกษาสีขาว คือร่วมสร้างภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข มีวิสัยทัศน์มุ่งให้นักเรียนเป็นเลิศทางวิชาการ กีฬา คุณธรรม ดำรงตนอย่างมีความสุข เป็นคนดี มีวินัย บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีการกำหนดมาตรการ การลงโทษ สร้างขวัญกำลังใจ มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานต่างๆ อย่างเป็นระบบ มีการบันทึกใช้ห้องปฏิบัติงาน มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ประกอบด้วย หนึ่ง เครือข่ายผู้ปกครอง สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านขุนศรี สาม สถานีตำรวจวังขอนแดง สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลบุพราหมณ์ ห้า โรงเรียนบ้านดงพลอง หก โรงเรียนวัดโคกขี้เหล็ก เจ็ด โรงเรียนบ้านคลองตาหมื่น แปด โรงเรียนบ้านบุพราหมณ์อรุณอนุสรณ์ เป็นต้น มีการดำเนินการกำกับติดตามประเมินผล โดยครูผู้รับผิดชอบโครงการ รายงานผลกิจกรรมทุกครั้ง ต่อผู้บริหารสถานศึกษา และรายงานผลการดำเนินงานป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข ให้หน่วยงานต่างๆ และหน่วยงานต้นสังกัดทราบอย่างต่อเนื่องผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือการส่งเสริมให้ผู้เรียนเน้นกิจกรรมสร้างสรรค์ให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้นวัตกรรม เสริมสร้างคนดีด้วยกีฬา ให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข รูปแบบชาร์ตโมเดล ดังนี้ C. Coordination การประสานงานและการมีส่วนร่วมในการปรับปรุง แก้ไขและพัฒนาจากทุกภาคส่วน H. Head ความรอบรู้ในการเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งแต่ละกิจกรรมจะพัฒนาการเรียนรู้ให้กับนักเรียน อันเป็นพื้นฐานสำคัญ เพื่อให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ A.
Activity กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมหนูน้อยวัยใสห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมครูแด กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด ระดับเขตคุณภาพนาดีสอง กิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ณ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล และ เก้า กิจกรรมค่ายพลเมืองดี มีคุณธรรม เป็นต้น N Network การสร้างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ให้ความร่วมมือและการมีส่วนร่วม เช่น เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน เป็นต้น ปัจจัยที่ส่งผลความสำเร็จ นักเรียนบ้านขุนศรีได้ให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน นักเรียนแกนนำทั้งสี่ฝ่ายเข้าใจบทบาทหน้าที่ในภารกิจและดำเนินงานอย่างจริงจัง ความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งบุคคลภายในโรงเรียนที่เป็นฝ่ายปฏิบัติ ได้แก่ คณะครู นักเรียน บุคลากรภายนอก ซึ่งเป็นฝ่ายสนับสนุน ได้แก่ วัด ผู้ปกครอง ชุมชน เป็นต้น โรงเรียนบ้านขุนศรีได้เผยแพร่ผลงานการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับนวัตกรรม เสริมสร้างคนดีด้วยกีฬา ให้ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข รูปแบบชาญโมเดล ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านขุนศรี เพจ เฟซบุ๊ก คลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนบ้านขุนศรี เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านขุนศรีมินิวอลเลย์บอล ป้ายประชาสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านขุนศรี การประชุมภาคีเครือข่าย จดหมายข่าวของโรงเรียนบ้านขุนศรี โรงเรียนบ้านขุนศรีได้รับการยอมรับจากสถานศึกษาอื่น ได้มาศึกษาดูการดำเนินงาน คือโรงเรียนบ้านดงพลอง จังหวัดนครราชสีมา มาศึกษาดูงานโครงการสถานสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ ดังนี้ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอล ราชพัฒนา นครราชสีมาคัพ ครั้งที่สอง รุ่นอายุ สิบสอง ปีหญิง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับดีมาก ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลระดับเงิน สอง แห่ง ระดับทอง หนึ่ง แห่ง และระดับเพชร สี่ แห่ง รวม เจ็ด แห่ง หนึ่ง หลักฐานการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโรงเรียนบ้านขุนศรีกับโรงเรียนต่างๆ จำนวน เจ็ด โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านบุพราหมณ์อรุณอนุสรณ์ โรงเรียนวัดโคกขี้เหล็ก โรงเรียนบ้านคลองตาหมื่น โรงเรียนบ้านบุพราหมณ์ โรงเรียนบ้านกมแปดสิบ โรงเรียนบ้านทับลาน และโรงเรียนบ้านทุ่งแฝก สอง ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่าย โรงเรียนบ้านขุนศรีได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และวิธีในการปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีเชิญสถานศึกษาเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้ความรู้ประสานความร่วมมือระหว่างนักเรียน ครูประจำชั้น และครูที่รับผิดชอบ สาม การดำเนินงานจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งห้องศูนย์การเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรม การส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ให้กับนักเรียนได้มาศึกษาความรู้เพื่อพัฒนา ป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ภายในสถานศึกษาและสถานศึกษาอื่น อีกทั้งยังมีการเผยแพร่ผลงานห้องศูนย์เรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ทางเพจ เฟซบุ๊ก คลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนบ้านขุนศรี โรงเรียนบ้านขุนศรีขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่ายสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่นพัฒนาและแก้ไขปัญหายาเสพติด และส่งเสริมเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป